เข้มแข็งนะครับเข้มแข็ง
ครับก็ส่งลูกเสือหนึ่งหมู่เนตรนารีสองหมู่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ
ครับ ลำดับถัดไปนะครับกองลูกเสือสามัญจากโรงเรียนวัดเกตประภานะครับโดยท่านผู้อำนวยการวัชระวงศ์ปราดนะครับ
ช้าหน่อยครับช้าหน่อย
วันนี้นะครับเป็นกองลูกเสือกองแรกเลยนะครับที่มาถึงนะครับบริเวณพิธีแห่งนี้นะครับก็ต้องขอชื่นชมท่านผู้อำนวยการวัชระวงศ์ปราดไว้ณที่นี้ด้วยนะครับท่านได้ความสำคัญกับกิจการนี้เป็นอย่างยิ่ง
ครับผมก็ถือเห็นความสำคัญของเยาวชนคนไทยด้วยนะครับอย่างที่กล่าวไว้ตอนแรกนะครับว่าวิชาลูกเสือนะครับเป็นวิชาที่ฝึกระเบียบวินัยให้กับเยาวชนคนไทยของเรานะครับได้มีระเบียบวินัยนะครับ
ครับกองเสือที่กำลังจะผ่านนะครับบริเวณหน้าประพิธีของเรานั้นนะครับได้แก่กองเสือโรงเรียนวัดโพธิ์ศพผลเจริญนะครับภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการประกอบธนานุจร
ครับกองต่อไปนะครับเป็นกองลูกเสือจากโรงเรียนวัดกลางคลองสี่ครับกำลังจะเดินผ่านหน้าประพิธี
ช้าหน่อยช้าหน่อยครับช้าหน่อยย่ำอยู่กับที่ก่อน
สำหรับกองเสือโรงเรียนวัดกลางคลองสี่นั้นวันนี้ได้ส่งกองเสือสามัญนะครับมาร่วมกิจกรรมของเราวันนี้ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการอินทร์ชัยฤทธิ์นะครับ
ย่ำอยู่กับที่ก่อน ข้างหลังไม่ทันสามคนน่ะย่ำอยู่กับที่ก่อน อ่าย่ำไว้ย่ำไว้ เดี๋ยวบอกให้เดินก็เดินนะครับ
ผู้อำนวยการสาวที่สุดนะครับใน
ยัง หน้าเดิน
สองเรานะครับ
ครับเรามีกิจกรรมในวันนี้นะครับเราต้องน้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผู้พระราชทานลูกเสือไทยให้กับเยาวชนคนไทยนะครับ ครับกองลูกเสือที่กำลังเดินผ่านหน้าประพิธีเคารพรับประทานนะครับเป็น
ชิดเข้าไปชิดเข้าไปชิดเข้าไป
โรงเรียนวัดหลุมแก้วนะครับเป็นกองลูกเสือสามัญและก็ผสมเนตรนารีนะครับภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการ
เอาตั้งแถว
หรือท่านผอเก่งของเรานะครับซึ่งเป็นผอที่เก่งที่สุด
เอาเร็วเร็วเร็วในหมู่เร็ว
ใน ปทุมธานีเขตสองเพราะว่าท่านชื่อเก่งครับ
ครับผม ครับและกองลูกเสือกองต่อไปนะครับ
ขยับเลยนักเรียนขยับตามปกติเลยแล้วจัดแถวเลย
ครับก่อนเคารพรับประทานนะครับเป็นกองลูกเสือจากโรงเรียนวัดนาบุญครับ
ยังยังยัง
ครับโรงเรียนวัดนาบุญนั้นก็ตั้งอยู่ที่อำเภอธัญบุรีนะครับนะก็ ส่งกองลูกเสือสามัญนะครับมาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการประดิษฐ์มาลีนะครับนะวันนี้นะนอกจากจะส่งทีมงานมาร่วมแล้วตัวท่านเองก็เป็นคณะทำงานในกิจกรรมในวันนี้นะครับท่านทุ่มเท แรงกายแรงใจเพื่อกิจการของลูกเสือของเราให้เจริญยิ่งขึ้น